สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเส้นทางชีวิตของคุณกำลังจะพาไปทางไหนนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ support กันตลอดมาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ Super Thanks หรือว่าการสนับสนุนช่องในทางใดก็ตาม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาดูดวงส่วนตัวนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มจากเช็ค ลัคนาราศีเลขที่เกี่ยวข้องแล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณกันนะคะ เฟิร์สจะเปิดแค่5ใบนะ ถ้าไม่ตรงตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องไปฟังพลังงานกันก่อนนะคะ ใบแรกค่ะ เลข 12 เดือน 12 วันที่ 12 ได้ แล้วก็เลข 9 วันที่ 9 เดือน 9 ได้นะคะ วันที่ 4 เดือน 4 แล้วก็ราศีธนูวันที่ 9 เดือน 9 แล้วก็ราศีมีนค่ะ วันที่ 12 เดือน 12 ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ เฟิร์สก็จะมาเปิดเช็คพลังงานของทุกคนนะคะ แล้วก็เส้นทางที่คุณกำลังจะดำเนินเนี้ยนะคะ จะไปในทิศทางไหน มาเริ่มกันเลย มาดูความรู้สึกของคุณ หรือสถานการณ์ปัจจุบันในช่วงนี้กันนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ Queen เหรียญ keyword สำคัญก็คือแม่นะคะ Mother เป็นพลังงานที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเมตตา แล้วก็มีความรักที่บริสุทธิ์ เป็นรักที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรักที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ รักของแม่ หรือเป็นรักไร้เงื่อนไขนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เต็มไปด้วยความดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ มีความเมตตา ความรัก การดูแลเอาใจใส่ ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆด้วยนะคะ คล้ายๆกับ The Empress เลยนะคะ จริงๆอะ ไพ่ใบนี้จริงๆ คำว่าแม่เนาะ จะต้องไปอยู่ใน The Empress แต่ว่าเขาให้มาอยู่ใน Queen เหรียญ ซึ่ง Queen เหรียญในที่เนี้ย เฟิร์สคิดว่าทั้งเขาทั้งเก่ง เขาต้องเป็นนักวางแผน เขาทั้งเป็นนักจัดการ เขาทั้งเป็นคนที่ประณีต เป็นคนที่แบบ ดูแลคนอื่นได้เก่ง ดูแลลูก ดูแลคนในบ้าน ดูแลสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ พลังงานของคุณวันนี้สวยงามมาก ใบที่2ค่ะ มาดูกัน ทรงพลัง ว้าว อัศวินถือไม้เท้า powerful แสดงว่า energy ของคุณในวันนี้ไม่ธรรมดา พร้อมที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอะ พร้อมเป็น energy ของการผจญภัยที่ไม่กลัวสิ่งใดเลยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีพลังในตัวสูงมากนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทะยานไป ไม่ว่าจะเจอสิ่งใด แต่ก็เฟิร์สคิดว่า พลังงานเนี้ยเนาะ เปรียบเสมือนแบบความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน พร้อมที่จะแบบทะยานพุ่งไปสู่เป้าหมายของตนเอง ต่อไปนะคะ ใบที่3 ตะลุมบอน ถึงแม้ว่า energy ของคุณจะเป็นเมฆเนาะ เป็นพลังงานของความแบบสงบประณีตร่มเย็นละมุนละไมก็ตาม แต่ว่ายังมีเรื่องราว ที่เข้ามาทำให้คุณแบบวุ่นวายใจอยู่พอสมควร เห็นไหม มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบมีความขัดแย้ง เห็นไหมคำว่าตะลุมบอน แล้วก็แบบมีหลายสิ่งหลายอย่าง มีการปะทะ มีการต่อสู้ หมายความว่าในสถานการณ์ปัจจุบันน่ะ คุณอาจจะกำลังเผชิญ หรือว่ากำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ เผชิญกับความขัดแย้งก็ได้ อาจจะเป็นความขัดแย้งกับเรื่องราวในครอบครัวก็ได้ หรือเป็นเรื่องราวในการงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ได้ที่รู้สึกว่าแบบมันวุ่นวายใจ มันทำให้แบบเราฟุ้งซ่าน หรือว่าวุ่นวายใจก็ได้ ต่อไป ปึ้ง ใบที่4ค่ะ พุ่งทะยาน ว้าว ใบนี้นะ เฟิร์สมองคล้ายๆกับ ใบนี้เฟิร์สมองคล้ายๆกับใบนี่เลย อัศวินถือไม้เท้าใบนี้ ใบนี้ทรงพลังใช่ไหม แต่ใบนี้พุ่งทะยาน คนคนนี้เขารู้แล้วว่าเป้าหมายคืออะไรนะคะ คนคนนี้รู้แล้วว่าเป้าหมายคืออะไร พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ไม่ว่าเหตุการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะยากแค่ไหนคุณไม่กลัวสิ่งใดเลยอะ แม้มันจะยาก แม้มันจะ control ไม่อยู่อะ แต่คุณพร้อมที่จะพุ่งทะยาน คุณไม่กลัวสิ่งใดเลยนะคะ ต่อไปใบที่5 มาฝั่งนี้กันบ้าง ปึ้ง เจ้าสำราญ ใบนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์อีกใบหนึ่งเหมือนกัน เป็นใบที่แบบมีความสุข ไร้ความกังวล ไร้ความเครียด บ่งบอกว่าถึงแม้ว่าเนี่ยคุณจะมีเจอเหตุการณ์วุ่นวายอยู่ก็ตามอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ส่วนที่จะมาทำให้คุณแบบเครียด หรือกังวลใจได้อะ คุณสามารถเข้าใจและยอมรับเหตุการณ์ได้ ถึงแม้ว่ามันจะว้าวุ่นก็ตาม บางทีมันอาจจะฟุ้งบ้างอะไรบ้าง วุ่นวายใจบ้าง ขัดแย้งบ้าง หรือเผชิญกับการต่อสู้บางสิ่งบางอย่างบ้าง หรือว่าการต่อสู้กับตนเองก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วอะ หลายๆสิ่งหลายอย่างอะ มันทำคุณแบบดูแบบมีความสุข มีความสดใสได้อะ คุณไม่เอา สิ่งวุ่นวายเนี้ยมันลงที่คนอื่นหรือกับตนเองก็ตามอ่ะคุณมีวิธีการจัดการ คุณมีวิธีเคลียร์เห็นไหม เห็นไหมว่าเขาเรียกอะไร อันนี้น่าจะเป็นแบบต่างมิติเนาะ ต่างมิติเขากำลังดื่มแชมเปญหรือดื่มไวน์ขาวอยู่นั่นเองนะคะ ดูแบบมีความสุข ดู happy หน้าตาแบบว่า ดูแบบฉันจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วงเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือไพ่พลังงานนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเส้นทางชีวิตของคุณเนี้ยค่ะ จะดำเนินไปในทางไหนบ้าง เส้นทางชีวิตที่คุณเลือกอ่ะ จะดำเนินไปในทางไหนบ้าง ทบทวน ว้าว คุณได้ไพ่6ถ้วยเหรอ ไพ่ใบนี้เนาะบ่งบอกถึงการได้กลับมาทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ทบทวนเรื่องราวในอดีต อะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้น เรื่องราวที่คุณเจอ คุณได้ระลึกถึง คุณได้เคลียร์ เหมือนเป็นการได้เคลียร์ปมบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ เป็นการทบทวนไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้เผชิญมา ได้เคยเจอมา เป็นแบบไพ่ที่แบบว่าอยู่ในถ้วยโหล นั่ง แต่ว่าเฟิร์สมองว่าการนั่งเนี้ย การทบทวนเนี้ย มันไม่ใช่ความทุกข์เนาะ มันไม่ใช่5ถ้วย 5ถ้วยเนี่ยจะแบบทุกข์ อาจจะเป็นทุกข์อะไรเงี้ย แต่ว่า6ถ้วยมันเป็นการทบทวน ทบทวนความคิด ทบทวนการกระทำของเราที่ผ่านมา มีอะไรจะต้องปรับแก้ไขไหม มีอะไรจะต้องแบบขัดเกลาบ้างกับนิสัยเรา จะพัฒนาอะไรดีอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไป ขัดสน ไพ่ขัดสนเหรอ 5ถ้วย 5เหรียญเนาะ 5เหรียญเหรอ หลายๆคนเฟิร์สรู้สึกว่าคุณน่ะจะเคยเจอเคยแบบเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ เหตุการณ์หนึ่งเลยอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกขัดสน รู้สึกว่ามันยากลำบาก ต้องเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบมันยากที่จะผ่านไปได้อะ แต่คุณสามารถก้าวผ่านมันไปได้อะ คุณเป็นคนที่เก่งมาก เหมือนแบบคุณได้ย้อนกลับมามองตัวเองเนาะว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอมาหนักเหมือนกันนะ กว่าจะผ่านตรงนี้มาได้เนี่ยโคตรสุดยอดเลย โคตรเก่งเลยแบบหลายๆคนคุณอยู่ในจุดที่แบบคุณได้นั่งชมตัวเอง คุณได้แบบมองเห็นตัวเองในอดีต แล้วรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยคุณแบบได้เติบโตมาเยอะมาก ได้เติบโตแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เก่งมากๆด้วย ใบเนี้ยเฟิร์สมองถึงเรื่องของการเงินก็ได้ บางคนคุณอาจจะเคยโดนโกง เคยโดนโกง เคยโดนเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบมาก่อนอะไรเงี้ย จากการใจดี จากตัวเองเนี่ยแหละ คิดว่าตัวเอง มันมีหลายสาเหตุเนาะ บางทีแบบเราอาจจะใจดีจนเกินไป เราอาจจะไว้ใจคนมากจนเกินไป เราอาจจะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายอะไรเงี้ย อาจจะทำให้เราโดนโกง หรือเราอาจจะคิดน้อยเกินไปกับบางสิ่งบางอย่าง บางคนคุณเจอเรื่องเงินทองอะไรเงี้ย บางคนคุณเจอเรื่องการงาน บางคนคุณเจอเรื่องความรักก็ได้นะคะ ใบที่3ใบนี้เหรอ กักตัว เป็นช่วงเวลาที่คุณได้นั่งทบทวนจริงๆนะ เส้นทางนี้จะดำเนินไปยังไง เฟิร์สมองว่าแบบคุณเองอะได้กลับมาทบทวน ก่อนหน้านี้คุณเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบ รู้สึกว่าไปไหนไม่ได้ หาทางออกไม่ได้ จนต้องอยู่กับตัวเองมากๆอะมีการกักตัวอยู่กับตัวเองเยอะมากๆทำความเข้าใจ พิจารณาบางสิ่งบางอย่าง ไตร่ตรองบางอย่างกับตัวเองเยอะมาก จนคุณได้มีการตระหนักรู้ จนคุณได้แบบเข้าใจกับบางสิ่งบางอย่างด้วยตนเองนะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา เหมือนคุณได้เจอเอง แล้วก็แก้ไขเองแล้วอะ ใบที่4ค่ะ ใจดี เห็นไหม เฟิร์สเดาไม่ผิดเลยทุกคน จากหน้าไพ่ที่เฟิร์สบอกมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม ตัวคุณเองอะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่มีความเมตตาโอบอ้อมอารี จนบางทีอะเราแบบอาจจะโดนแบบเอาเปรียบได้ง่าย จนบางทีคนอื่นอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเราใจดีอะไรเงี้ย จะทำยังไงกับเราก็ได้ หลายๆคนอาจจะ feel แบบเมื่อก่อนอาจจะเป็น feel ที่แบบเป็น people pleaser ก็ได้ เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะกลัวการไม่ยอมรับอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบต้องทำดี ทำดีที่สุด ทำดีกับผู้อื่นด้วย ทำดีกับตนเองด้วยอะไรเงี้ย แต่บางทีมันอาจจะมากเกินไป จนแบบมันเกิดปัญหากับเราเห็นไหม มันเกิดปัญหากับเรานะคะ อุ๊ย รู้สึกว่านั่นเนี้ยจะเป็นไพ่ในอดีตหรือปัจจุบันก็ได้นะ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะเป็นพลังงานปัจจุบันก็ได้ แต่สำหรับบางคนนะ คุณอาจจะเคยผ่านมาแล้ว อาจจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ แรงดึงดูด ว้าว ใบเนี้ยบ่งบอกถึง เรื่องของแรงดึงดูดที่กำลังจะเกิดขึ้น ณ ปัจจุบันน่ะ ไพ่บอกว่าชีวิตของคุณน่ะจะดำเนินไปทางไหนใช่ไหม ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นณปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันน่ะเรากำลังรู้สึกขาด เรารู้สึกขาดอยู่เห็นไหม เรารู้สึกขัดสน เรารู้สึกขาด เรารู้สึกอยากได้ เรารู้สึกอยากมี เรารู้สึกอยากเป็น พลังงานเราแบบมันเหมือนถูกกด มันเหมือนถูกกัก หรือกดดัน หรือกลบอยู่อะนะคะ แรงดึงดูดมันก็จะเจอแบบนั้น เราก็จะเจอแต่สิ่งแบบนั้น แต่เมื่อไหร่ที่พลังงานเราเปลี่ยนแล้วอะค่ะ พลังงานเราแบบเต็มเนาะ เราก็จะดึงดูดแต่แบบสิ่งที่มันเต็มๆเข้ามา เรามีความสุข เราแฮปปี้ เราก็จะดึงดูดสิ่งนั้น แรงดึงดูดสำคัญมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งเลย ความรัก การงาน การเงิน หรืออะไรใดๆก็ตาม ชีวิตในสถานการณ์ในชีวิตคุณ ตอนนี้คุณกำลังดึงดูดสิ่งใด เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นไพ่แบบอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยที่กำลังบ่งบอกสถานการณ์เราอยู่ แล้วต่อไปอีก5ใบ เรามาดูกันว่า ชีวิตต่อจากเนี้ย เส้นทางชีวิตของคุณต่อจากเนี้ยจะนำพาไปในทิศทางไหนนะคะ ตรงพื้นที่เฟิร์สเล็กนิดนึงมันอาจจะแบบมีไพ่ซ้อนกันแต่ว่าเฟิร์สพยายามเปิดให้กว้างเนาะว้าวทีมเวิร์กไพ่บอกว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณไม่ได้เดินทางคนเดียวเส้นทางเนี่ยคุณไม่ได้อยู่คนเดียวถึงแม้ว่าในบางพลังงานในบางท่านจะอยู่คนเดียว จะอยู่คนเดียวแต่ว่าขอให้รู้ไว้ว่า คุณมีเหล่าครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาคุ้มครองผู้พิทักษ์อะไรเงี้ย higher self หรืออะไรก็ตามคอย support สนับสนุนคุณอยู่เสมอคอยชี้นำแนวทางคุณอยู่เสมอไม่ว่าทั้งตอนที่คุณทุกข์ไม่ว่าทั้งตอนที่คุณสุขใครไม่เห็นสิ่งที่คุณทำ ความดีต่างๆทั้งหลายที่คุณได้เคยกระทำมาเชื่อไหมว่ามีคนเห็นเชื่อไหมว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นครูรู้ของคุณมองเห็นและคอยอุ้มชูคอยเกื้อหนุน support คุณอยู่เสมอ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเอ้ย sign เนี้ยสัญญาณเนี้ยมาจากครูรู้ของเราเอง ฝันเนี้ยบางทีท่านส่งมาผ่านทางความฝันคุณนะว่าคุณติดในเรื่องใด ลองสังเกตความฝัน ของทุกคนดูนะคะว่าเราติดในเรื่องใดฝันไหนที่เรายังติดอยู่เรื่องอะไรเนาะเกี่ยวกับความฝันเราอย่างเช่นบางคนในฝันแบบเราอยู่ดีๆเราแบบไปขโมยเงินอันเนี้ยเฟิร์สสมมุติให้ฟังนะในฝันเราแบบไปขโมยเงินหรือเราไปแบบเรามีแฟนอยู่แล้วแต่ว่าเอ้ยเราไปชอบอีกคนนึงอะไรเงี้ยลองดูซิว่าลองตีความฝันเองว่าจิตใต้สำนึกกำลังจะบอกอะไร ถ้าตีไม่ได้จริงๆ นะคะลองเปิด ChatGPT เล่าความฝันให้ ChatGPT ฟังแล้วก็ลองถามดูว่าจิตใต้สำนึกเรา แบบช่วยตีความเชิงจิตใต้สำนึกหรือเชิงจิตวิทยาดูแล้วเขาจะบอกเลยว่าเรากำลังติดเรื่องใดอยู่นั่นแหละคือครูรู้ครูบาอาจารย์ส่งมานะคะอ่ะกลับมาที่ทีมเวิร์กถ้าสมมุติสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยคุณมีทีมของคุณอยู่แล้วคุณมีคนรอบข้างอยู่แล้วสถานที่ที่ทำงานคุณมีทีมคุณมีครอบครัวคุณมีเพื่อนคุณมีอะไรเงี้ยแสดงว่าตอนนี้ค่ะ สิ่งที่กำลังดำเนินไปหรือสิ่งที่คุณดึงดูดมาคือทีมเวิร์กที่ดีคือกัลยาณมิตรคือคนที่มาร่วมสร้างคือคนที่มาช่วยแบบเป็นแรงผลักดันหรือว่ามาช่วยให้งานของคุณหรือโปรเจกต์ของคุณอะไรเงี้ยได้สานต่อหรือได้แบบ พัฒนาต่อไปอีก นะคะ ต่อไปเที่ยงธรรมว้าวไปนี้ก็คือน่าจะเป็น ความยุติธรรม การดำเนินการเขาเรียกอะไรเส้นทางที่คุณจะดำเนินไปเนาะจะเขาเรียกอะไรจะดำเนินไปด้วยความยุติธรรมความเป็นกลาง ความยุติธรรมมากที่สุดและความเป็นกลางมากที่สุดไม่ว่าในการตัดสินใจหรือว่าเรื่องราวใดๆก็ตามที่มาทำที่มีเขาเรียกอะไรมีเรื่องราวที่ให้คุณต้องตัดสินใจขอให้คุณได้ตัดสินใจอย่างเป็นกลางมากที่สุด นะคะแล้วผลของมันจะออกมาดี อย่าตัดสินใจแบบเขาเรียกอะไรบ่ายเบี่ยงเบี่ยงเบนเหรอไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะเอียนเองเอ็นเอียงตัดสินใจแบบเอ็นเอียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เราตัดสินใจอย่างเป็นกลางมากที่สุดหรือ สถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย เส้นทางที่คุณจะเดินต่อจากเนี้ยไปอะ เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมฉันเรื่องราวต่างๆอะถึงมันไม่ยุติธรรมกับฉันเลยอะไรเงี้ย ปัจจุบันขอให้รู้ไว้ว่าคุณจะ ได้เขาเรียกอะไรได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าเอ้ยในอดีตฉันไม่ได้รับความยุติธรรมเลยอะ แล้วคุณแบบทำดีมาตลอดอะไรเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่ความยุติธรรมของคุณอะจะได้กลับคืนมาแล้วนะคะ ต่อไป ใบที่3 เอ้ย ใบที่8 ช่างฝันเหรอ ใบเนี้ยบ่งบอกถึงการ อย่าให้ความฝันของคุณน่ะ เป็นเพียงแค่ความเพ้อฝัน คุณสามารถทำให้มันกลายเป็นความจริงได้ ช่างฝันใบนี้7ถ้วยเนาะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่คุณกำลังลังเลใจอยู่ บางคนน่ะ คุณอาจจะแบบมีตัวเลือกหลายอย่างที่อยากจะทำอะ แต่แบบเลือกไม่ได้สักทีอะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะจับจุดได้นะ บางคนคุณอาจจะแบบทำแบบ10อย่างเลยในคนเดียวอะไรเงี้ย มี10มืออย่างทศกัณฐ์เลยใช่ไหม แต่ บางคนคุณแบบมี skill นั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ส่วนแบบบางคนที่ยังมีความลังเลอยู่ ยังเลือกไม่ได้ ยังเลือกเส้นทางตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวคุณจะชัดเจนในตนเอง ขอให้ฟังเสียง ฟังความรู้สึก ฟังหัวใจตัวเองเยอะๆ ให้เยอะๆมากๆเลย แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเลือกสิ่งใด ยิ่งคุณเลือกอย่างหนึ่ง หนึ่งอย่างก่อนอะ พลังงานของคุณมันจะโฟกัสได้ถูกจุด แล้วมันจะไปต่อได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดำเนินการไปได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไร flow flow แต่เมื่อไหร่ที่แบบเราทำหลายอย่างใช่ไหม เราเลือกไม่ถูกเลย ทำมันหมดทุกอย่างเลย ทีเนี้ยแหละ เราไม่รู้จะจับจุดตรงไหน แล้วแถมเราต้องแบกอีก เราต้องเหนื่อยอีก เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวอันนู้น เดี๋ยวอันนี้ ลองโฟกัสสักหนึ่งอย่าง แล้วก็ตรงไปอย่างให้เต็มที่ ใส่พลังงานให้เต็มที่นะคะ ต่อไปค่ะ ทรหดอดทน พลังงานนี้บอกว่า ให้จงเข้มแข็งเข้าไว้ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตามในอดีตมากมาย ขอให้แบบปัจจุบันน่ะอดทน ใบนี้เหรอ เป็น9ไม้เท้าเนาะ เป็นใบของประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่แก่ประสบการณ์มากๆ ผ่านอะไรมามากมาย จงแบบนำสิ่งนั้นนะ บทเรียนต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ มาใช้ในชีวิตปัจจุบัน แล้วก็ใบเนี้ย เฟิร์สรู้สึกว่ามันมีความเข้มแข็ง มันมีความกล้าหาญอยู่ในนี้ เห็นไหม เขาแบบ คือมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีแบบ มีหมวกกันน็อก มีเสื้อคลุม มีอะไรที่แบบมีความแบบ เข้มแข็งอะ เขาเรียกปกป้อง ไม่ใช่เข้มแข็งสิ มีแบบทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแบบมัน safe อะ มัน safety มาก ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย เห็นไหม ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย เห็นไหม แล้วคนเนี้ยเขาจับไม้แค่1ไม้นะ เขาไม่ได้จับหลายไม้นะทุกคนเห็นไหม จับแค่ไม้เดียวแล้วไปต่อ เอาสถานการณ์ เอาประสบการณ์ บทเรียนที่ผ่านมานำมาใช้นะคะ มาดูกันว่าใบสุดท้าย จะเป็นอะไร อันนี้ละกัน ปึ้ง เข้าสังคมเหรอ 8ถ้วย เอ้ย ไม่ใช่สิ 3ถ้วย 3ถ้วยนี่คล้ายๆนี่เลยอะ เส้นทางชีวิตของคุณเนาะ ส่วนมากอะเด่นเรื่องของคนที่เข้ามา อิทธิพลอะหลักๆเลยอะ ส่วนมากจะเป็นกัลยาณมิตรที่เข้ามา การออกไปพบเปอะ <chuckles> ขออภัยค่ะ การออกไปพบปะสังคม เข้าสังคม แล้วคุณจะได้อะไรใหม่ๆ ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ กับเส้นทาง สำหรับใครที่รู้สึกว่า เอ้ย มันตันจังเลย มันไม่รู้จะไปทางไหนอะไรเงี้ย ฉันเลือกไม่ถูกเลย ลองไปพบปะเจอผู้คน คุณจะได้เจอ community ของคุณ คุณจะได้เจอกลุ่มของคุณอะไรเงี้ย อาจจะไม่ต้องพบปะในแบบเจอตัวต่อตัวก็ได้ อาจจะเป็นกลุ่ม community ก็ได้ กลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook อะไรอย่างเงี้ย ที่สิ่งที่คุณสนใจอะ คุณลองเข้าไป คุณลองค้นหามัน เดี๋ยวคุณจะเจอนะ กลุ่มที่แบบ เอ้ย เราแบบสายเดียวกัน เราแนวทางเดียวกัน แล้วคุณจะทำให้คุณแบบมีแรงบันดาลใจ มีไฟมากขึ้นในสิ่งที่คุณจะดำเนินต่อจากนี้ไปนะคะ แล้ว สิ่งที่คุณดึงดูดมา ก็คือเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย ส่วนมากเนาะก็จะมีเรื่องของผู้คนที่เข้ามา กัลยาณมิตรที่ดี ทีมเวิร์กที่ดีที่จะเข้ามา โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะลองเปิดเพิ่มอีก3ใบ ว่าไพ่อยากบอกอะไรสุดท้าย มาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ คำแนะนำจากไพ่ส่งท้าย เริ่มด้วยดี ว้าว ใบพิเศษค่ะ ใบแรกเลย ลงทุนลงแรง และสุดท้ายกักตัว <coughs> ขออภัยค่ะทุกคน เริ่มด้วยดี ใบนี้เนาะ เป็นองค์พ่อพระพิฆเนศด้วย ใบเนี้ย ใบแรกเนี่ย บ่งบอกถึงการเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นใหม่ที่ดี แล้วเป็นไพ่พิเศษด้วยนะ เป็นไพ่ที่มาก่อน The Fool อะทุกคน เป็นไพ่พิเศษในสำรับเลยนะคะ แสดงว่าเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะแบบเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ลงทุนลงแรงอะไรใหม่ๆ ซึ่งแบบสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั้นนะ มันเหมาะแก่การแบบที่คุณจะแบบลงทุนลงแรงมากๆนะคะ แล้วก็กักตัวใบนี้หรอ กักตัวใบนี้หรอ สมมุติว่าคุณอยู่ในพลังงานที่แบบหาทางออกไม่ได้ หรือว่ามืดแปดด้าน หรืออะไรก็ตามที่คุณเจออยู่นะตอนเนี้ย ให้เวลากับตนเอง แล้วก็พยายามแบบ เหมือนแบบบางทีบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะชอบปรุงแต่งไปก่อน ปรุงไปก่อนว่าแบบ ปรุงว่าแบบมันไม่ดี มันแย่ มันโอเค มันไม่โอเค หรืออะไรแบบเนี้ย ก็ตามเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าปรุงเนาะ แบบสถานการณ์บางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าเราชอบกังวลไปก่อน ขอให้เราแบบมองให้เห็นสถานการณ์ให้ดีนะคะ แล้วก็แบบเข้าใจและยอมรับมัน เรื่องราวไหนก็ตาม เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจปุ๊บ เรายอมรับมัน เดี๋ยวมันจะมีทางไปเอง มันจะมีทางแก้ และถ้าเหตุการณ์ไหนที่มันยังไม่เกิดขึ้น ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งไปกังวลกับมัน อย่ากลัวสิ่งใดเลยนะคะ อย่ากลัวสิ่งใดบนโลกใบนี้เลย มีอาจารย์ท่านหนึ่งได้แบบเคยสอนเฟิร์สไว้ว่า ในโลกเนี้ยไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย นะคะ โอเค ให้ลุยเลยนะคะทุกคนเนี่ยไพ่มาแบบ support มากๆเลย เหล่าครูครูบาอาจารย์ส่งแรงส่งพลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังมากๆค่ะ บ๊ายบาย